เอิ๊ก พรหมพรไปต่างประเทศ เอิ๊กไม่จริงจังจนได้อยู่คนเดียวค่ะ สำหรับเธอคนนี้นะคะถึงจะไม่ได้เป็นดาราแต่เธอเองเนี่ยก็สามารถมีทุนที่ใช้ไปได้ตลอดชีวิตเลยแหละค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวค่อนข้างมีฐานะประมาณหนึ่งค่ะ นอกจากจะสวยแล้วยังเก่งรอบด้านอีกด้วย โดยครอบครัวมีกิจการส่วนตัวที่เกี่ยวกับที่ดินที่เป็นแบบหมู่บ้านทั้งในและนอก ซึ่งหากใครที่ติดตามนะคะจะเห็นได้ว่าเธอเองเนี่ยไม่ค่อยมาอยู่กับที่มากนัก เรียกได้ว่าเดินทางบ่อยมาก ส่วนในเรื่องของความรักนั้นก็ไม่ค่อยสมหวังค่ะ ก่อนหน้านี้เธอออกมาพูดคุยผ่านทางรายการดังว่า ตัวเองเนี่ยเคยคบกับผู้ชายเหมือนกันนะ ถึงขนาดมีแฟนแล้ว แต่ยังไปคุยกับอีกคน กระทั่งเราโดนทำกลับบ้าง เขาเป็นคนหน้าตาดีเลย อายุน้อยกว่า แท้จริงแล้วมีแฟนมาตลอด แต่ยังไม่ได้เลิก ซึ่งเราเองยังไม่เคยรู้ หลังจากนั้นก็เลือกถอยออกมา เคยมีคนมาขอแต่งงานเหมือนกัน คนนี้เนี่ยเป็นพี่ชายของเพื่อน พอได้คุยแล้วรู้สึกแฮปปี้ ไปเที่ยวด้วยกันบ่อย ครอบครัวสองฝ่ายเนี่ยชื่นชอบ ช่วงแรกขอมั่นกันไปก่อน แต่พอเริ่มใกล้เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าลงเอยกับเขาแล้ว จากนี้คงไม่มีโอกาสได้คุยกับคนใหม่ อีกต่อไปเลยขอเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆ แต่พอดีพ่อของตัวเองเนี่ยมาจากที่อเมริกา ทำให้จะต้องไปจัดการหลายเรื่อง นานเข้า เรามองว่าเราดีเกินกว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่กันแบบสามีภรรยา ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็เริ่มเฟดออกมาไม่บอกถึงสาเหตุ จากนั้นก็เปิดใจหันมาคบกับสาวหล่อแทน ด้วยความที่โตมาในโรงเรียนหญิงล้วน ทุกวันนี้เนี่ยยังคบซ้อนอยู่ไหม ก็คือเหมือนเดิมนะ เรายังไม่อยากหยุดที่ใคร ส่วนตัวมองความรักลดลงตามเวลา ซึ่งคุณแม่เองก็น่ารักมากเข้าใจ ไม่เคยขอให้มีบุตรเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำให้มาเปิดเผยให้ฟังค่ะ หากครั้งหน้ามีเรื่องราวใดๆทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้กับทุกท่าน ได้ติดตามก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ